ROV ในโหมด hook ครับ สุ่มได้เจ้า mganga นะ พอดีมี skin เจ้าตัวตลกอยู่พอดีเลยก็เลย ใส่ skin นี้เลย มันน่ารักดีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันเป็นปีศาจนะ จะบอกว่าเจ้า mganga เนี่ยเป็น mage ตัวแรกๆที่ผมเลือกเล่นเลยนะ สมัยที่เล่นใหม่ๆอะ ถ้าลองจากคริซี่ที่มันแจกฟรี รู้สึกตัวนี้ผมจะ เอาเพชรแรกมามั้ง โอ้แต่มันนานมากแล้ว จำไม่ค่อยได้ ก็ได้ลองเล่น mage ตัวนี้มา ตอนแรกที่เล่นเนี่ยยังไม่รู้เลยว่า มันเป็น mage ที่ต้องใช้เก็บ stack อะครับ คือต้องตีเรื่อยๆแล้วมันจะแรงขึ้นเห็นไหม ก็อย่างว่านะช่วงแรกๆออกของก็ไม่เป็นนะครับ ไปออกของแท้งเฉย <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็น mage นะ มาครับ ต่อ ฝั่งเรามีใครบ้างนะ มีเจ้า ซานิสนะครับ ซานิส กาลี มีนะ แล้วก็ เฮ้ยตัวนี้ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมันต้องจำชื่อได้แล้ว ซิลิก้า ส่วนฝั่งตรงข้ามมีโอมาน มีโอมานะครับ แล้วมีใครอีกวะ มีนั่นด้วยอะ อีโซ่อะ เนี่ยมาติดอยู่ที่ปากอีก ชื่ออะไรนะ ไออีโซ่เรียกอีโซ่แล้วกัน <laughs> แล้วก็มีตัวอะไรบ้างวะ มีอารัม อุ้ยฝั่งนู้นมีแท้ง2ตัวเนี่ย ยังติดชื่ออีโซ่อยู่นะ วิโดนดึงอะ โอ้ถ้าดึงมาฝั่งนี้โอกาสรอดยากมากเลยอะ รอเลี้ยว <laughs> รอเลี้ยวแม่งแรง คือถ้าเรา เขาเรียกว่าอะไรอะ พลังเวทแรงนะ แป๊บเดียวเก็บได้เยอะเหมือนกันนะ ถ้าเราพลังเวทแรงอะ กำลังตัดสินใจว่าจะออกสโลว์ดีไหม เพราะว่า เราสามารถทำ damage กลุ่มได้ เฮ้ย ไอตัวใหม่ของแบทแมนมันชื่ออะไรนะ <laughs> สักไอ เขาเรียกว่าอะไรอะ passive เหรอ ไม่แน่ใจนะ คือพลังวิเศษของมันก็คือ มันหายตัวนานมากอะ เนี่ยเห็นไหม มันยังไม่โผล่เลย แล้วโหมดนี้อย่างโกงอะ คือเดินไปเดินมาใน map ก็ได้อะ แล้วค่อยใช้ hook ดึง แต่สุ่มได้ยากมากเลย ไม่ค่อยสุ่มได้ตัวนี้เลย เห็นไหมอยู่ๆมันก็โผล่มาเฉยเลย ถึงแม้ว่าจะมีสัญลักษณ์ขึ้นเตือนว่าตอนนี้ ชื่อเคนมั้งใช่ไหม มันจะมีสัญลักษณ์เตือนว่าเคนอยู่ใกล้ๆคุณนะ มันจะมีค้างคาวขึ้นบนหัวเรา ถ้าให้เราระวังไว้ แต่เราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะมาตอนไหนใช่ไหม คือถ้าเราไม่ได้ออกของซับที่มันเปิดการมองเห็นนะ ก็คือไม่รู้เลยนะว่ามันอยู่ใกล้เราไหม ต้องระวังครับ แล้วรู้สึกว่าเหมือน <laughs> ในแรงจะโดนแบนเยอะเลยนะ <laughs> เนี่ยแล้วตายเพราะไอ้เคียร์หลายตัวแล้วเนี่ย วิลเลียว <laughs> สานีบอกให้อยู่ในวง ใช่ครับ ในโหมดนี้มันต้องอยู่ในวงในกรอบเอาง่ายๆแล้วดูดิมันมาฝั่งเรามาเลยฝั่งมันไม่มีอยู่แล้วไงเนี่ยเฮ้ย โอ้ยบอลเล่แม่งแรงว่ะ อีนี่ มานี่ขอเอาคืนหน่อยไม่ได้เว้ย โซชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรวะ เนี่ยมันติดอยู่ที่ปากครับ ตอนนี้มันใช้แผนในแผนการบุกฝั่งเราแทนแล้วนะแล้วก็ให้สมาชิกในทีมบางตัวของมันอยู่ในวง แต่จะปล่อยให้แทงมาก่อกวนฝั่งเรานะ ซึ่งเป็นวิธีที่เจอบ่อยพบบ่อยมากเลย เนี่ยดูดิ เมกา ทำไมมันพูดถึงเราเลยว่ามันฆ่าได้5ตัวพร้อม ได้5ตัวติดกัน เมกากุ๊กกุ๊ก หรือมันด่าเราวะ <laughs> โอ้ยแพ้ครับเกมนี้ <laughs> ชนะบ้างแพ้บ้าง